สบายดีทุกคน ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเนาะ มื้อนี้เฮาสิเดินทางไปหาสาวลาวอีกคนหนึ่งพี่น้องเนาะ อยู่ที่เซโนของเฮานี่แหละพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็เคยออกช่องนำเฮา ก็คือช่องยูทูบสายลมถิ่นจิโน่แชนแนลพี่น้อง เพราะว่าเฮามีสองช่องเนาะ สายลมถิ่นจิโน่แฟมิลี่ ก็คือช่องนี้ แล้วก็สายลมถิ่นจิโน่แชนแนล ถ้าว่าอยากฮู้ว่าสาวลาวคนนี้จะน่าฮักขนาดใด ติดตามชมคลิปนี้นำกันพี่น้องเนาะ แต่อย่างใดก็อย่าลืมพี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และก็ขอบคุณพี่น้องคนทุกคนที่คอมเมนต์อย่างสุภาพ และก็ให้เกียรติกันคือเก่านะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาสิพาพี่น้องเดินทางออกไปหาน้องสาวคนนั้นกันเลยพี่น้อง ซึ่งอยู่ห่างจากเฮาก็บ่โดนบ่ไกลพี่น้อง ขี่รถไปได้หนึ่งก็ฮอดแล้วเนาะ และสิพาชมภาพบรรยากาศเส้นทางฝั่งลาวในมื้อนี้นำกันเลยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้เฮาฮอดฮ้านเจ๊ดีหน่อยแล้วพี่น้อง เพราะเฮานัดสาวลาวคนหนึ่งไว้ อยู่ที่ฮ้านเจ๊ดีหน่อยเนาะ ฮ้านหมู่ของเฮาเองเนาะ นี่ก็คือเจ๊นิสหน่อยนะ สวัสดีนะเจ๊ดีหน่อย
สบายดีพี่น้อง
แหม ฮ้านขายน้ำ
คิดฮอดกันอยู่บ่นี่ บ่เห็นหน้ากันโดน
คือบ่มีน้ำมีนวลเลยช่วงนี้
คนงามกว่าเก่า
คนงามกว่าเก่า
<laughs>
เดี๋ยวสิไปเบิ่งเฮานัดสาวคนใดไว้พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นมาถ่าเฮาโดนแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้เฮานัดสาวคนนี้ไว้พี่น้องนี่ ป้า งามอีหลี
สบายดี
ชื่อจังได๋ก็ ชื่อจังได๋ก็ แนะนำตัวกับช่องนี้อันนี้
ชื่อน้องโพสีเนาะ
อันนี้น้ำนี่น้ำนี่น้ำ
สื่อน้องโพสีลูกสาวหลาพี่น้อง
มีช่อง YouTube ป่ะ
มีกะ โพสีลูกสาวหลาแต่ว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปบ่ค่อยว่าง มื้อนี้ก็ออกมาซื้อน้ำอาหารเจดีหน่อย พอดี อันไอ้ชายลมผ่านมาพอดี
พอดีเจอเนาะ
พอดีเจอ
นัดเจอเพิ่นได้มีพี่น้องเลย อันนี้ขนาดเจอกับน้องผู้สีลูกสลา
นัดเจออยู่ไสบังเอิญผ่านมาเห็นซื่อๆเออน้องผู้ซีนี่หาตัวยากเพราะว่าค่าโตแพงช่วงนี้
บังเอิญบ่เออ เป็นไงช่วงนี้
โสดเศร้าเหงา เซ็ง
เศร้ามาเซ็ง นั่นนะ นั่นนะ ที่เป็นสลีไม่ธรรมดา
ช่วงนี้เหรอโสดคือเก่า
คือเจ้า
โสดคือเก่า เฮากะบ่เว้าไรอาหารเนาะกะ <laughs> บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องบ่ค่อยว่างมื้อนี้กะสิขายใบสีซอยคุณแม่
โมงจะขายจังโมง
ประมาณบ่ายโมงเนาะสิอันทำการขายใบสี
สิมาถ่ายคลิปตอนบ่ายโมงอีกทีหนึ่งอีกช่องหนึ่ง ที่ถ่ายน้องผู้สีถ่ายบ่ผู้สี
บ่มีคลิปลงช่องเจ้าของพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปช่วงนี้ คิดฮอดอันนั้นเนาะคิดฮอด FC อาไซลมหมดนะ
กินฮอดบ่
คิดฮอด
กินฮอดแห้งบ่
คิดฮอด FC อาไซลมแต่บ่ฮู้ว่า FC อาไซลมหันสิคิดฮอดอันน้องผู้ซีหรือบ่
เรากินฮอดอยู่แล้ว
บ่เบื่อกันได้บ่เฮงกระดุได้แท้ก็คือคันหัวแท้บัดนี้
ซาซาจะบ่หวน
ซาทุกวัน
งาม
เมื่อวานนี่ไปตัดผมมาพี่น้องเอ้ย
ตัดผมคือตัด
มันมัดใจภายบ่ได้ก็เลยตัดออก
เห็นว่ามันมัดบ่จ้า มัดเดียวจ้าดีดี
เออบ่ได้มัดใจภายเนาะถ้าไว้ผมยาวกับแบบมันมัดใจภายบ่ได้ก็เลยไปตัดสัตว์ซะ เพื่อสิได้แบบ ไอ้ยังอ่ะสิมันสิยาวใหม่แล้วก็ได้มัดใจภายไว้ อีหยังประมาณนี้
มีประโยชน์ในการตา
มีผมยาวแล้วบ่มีประโยชน์ก็ตัดซะ คันเอาไว้มันก็สิ คันเอาไว้ยาวๆมันก็สิตัดบ่ได้เนาะพี่น้องอ้าวขี้ฝุ่น อากาศกะมื้อนี้ก็ลมแฮงอยู่พอสมควรพี่น้อง
ถามเจนิดหน่อยด้วยเจนิดหน่อยไปได้ที่นี่อินเลิฟมันครับ
ฮะ
ช่องได้เลยยังว่าอินเลย
สองช่องสองช่อง
ช่องใหม่เนาะ
ช่องอีกช่องหนึ่งของ
อ่ะเฮามื้อนี้เฮาสิมาสัมภาษณ์เจนี่หน่อยว่า ตั้งแต่เลิกขายกล้วยไปเป็นแนวใด
เงียบเหงาได้
กินฮอดผู้ชี้บ่
กินฮอดนั่นแหละน้องเงียบเหงาอยู่ผู้เดียวลังเถอะกะลมๆก็นั่งเหงาผู้เดียวอยู่ได้บ่มีหมู่ลมเนาะ จักเฮิงปานใดเพิ่นสิมาขายอิหยังก็บ่ฮู้พอได้มีหมู่ลมหยังวะ
จะเพิ่งปานใดก็เป็นคำถามที่บ่มีคำตอบเลยพี่น้อง
จักเฮิงปานใด จักว่าเพิ่นสิหนีปะแล้วก็บ่จักเด้
ทีนี้ไม่ใช่เลย
จักแลเนาะ
ฉันจะ ไปทำงานที่อเมริกา
โอ
ตั้งเป้าหมายของคนเฮามันก็บ่คือกันเนาะลางเทื่อคิดอยากไปหันไปนี่
คิดว่าสิเลิกขายกล้วยสิหาผัวแล้ว
เออ
ป่ะ
หาผัวรวยผัดว่า
ได้ที่ได้พอรู้แล้วว่าดินะ
<laughs> มันลางเทื่อมันก็หายากอยู่
เฮาสิเลิกขายกล้วยแล้วเฮาสิเดินหน้าหาผู้ชายเพิ่นน่ะโอ๊ย
โอ้ยเนาะ
ไม่ธรรมดา
ว่าหยอกพี่น้องเพราะว่าชีวิตต
เว้ากันลิ้นนี่แหละพี่น้อง
อนนี้ยังบ่อยากมีไผ อยากใช้ชีวิตที่แบบ โสดอิสระไปก่อน
คันอยู่แบบอิสระบ่มีไผมันก็ดีคือกันเด้ดีอีกแบบมันก็ดีอีกแบบ
เป็นโสดมันก็ดีบางทีมันก็เหงา
เออ มันก็เหงา เหงาแต่เหงาแน่แต่ลางเทื่อมันก็สบายเด้อยากนอนก็นอน
เหงาแน่แน่นอน
อยากกินก็กิน อยากไปไสก็ไป มันก็สบายอีกแบบ
เอียงก็เขาว่าคนโสดจะทำอะไรก็ได้
อืม
ไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้จะคุยกี่คนก็ได้
แม่น เออ
คุย
มันก็บ่ผิดเด้แหละเฮาโสดเนาะ
ก็มันโสดอะเนาะ
ไปสิว่าหลายใจหลายหยังก็บ่ได้
กูจะค้อนตอนนี้กันลองไป
คนมันโสดเนาะ
ดูครับดูครับดูจะได้ไง
หนึ่งสองสาม
ว้า
ยืมมือนี่ที่นับยืมมือนับพร้อมพอ
มือหักพ่อนะพี่น้อง ว้าวหยอกโอ้ย มุดมือมุดหัวอยู่แต่เฮือนสิได้ไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ เออ
อันบ่ได้พ่อหน้าพ่อตาประชาชนว่าซั่นซะ
บ่ได้หล่อขนาดนั้น
บ่ได้อันเป็นสายแว่นขนาดนั้น
แน่นะ
แต่อาจสิเป็นสก้อยหน่อยหนึ่งว้าวหยอกช่วงนี้กะ นอกจากเอื้อยเฮาอันเพิ่นออกไฟแล้วเนาะออกกรรมว่าซั่นซะ ตอนนี้กะ ข้าวปลูกเฮาก็ยังบ่ทันได้แล้วเฮาก็อาจสิ
ภารกิจใกล้สิแล้วแล้วได้เนาะช่วงนี้ก็เนาะ
โอ้ภารกิจบ่มีคำว่าสิ้นสุดเลยสำหรับน้องโพสี
ยังบ่มีบ่
บ่ เอื้อยออกกรรมแล้วพี่น้องหนึ่งมาเอื้อยออกกรรมเนี่ยมื้อนี้กับมื้อวันพระเฮาก็ต้องเอามาขายอันคันมักเบ้งเนาะ หลังจากที่ขายคันมักเบ้ง แล้วเฮาก็สิได้ทำการตีข้าวปลูกเพราะว่าข้าวปลูกหันเมเพิ่นหัน เอียงก็เพิ่นบ่ได้ปั้นเพิ่น
บ่อึดแนวเฮ็ดเนาะ
แม่นเวียกหลาย เพิ่น ตีเอาพี่น้องเพื่อสิเอามาเฮ็ดเป็นข้าวปลูกภายในปีหน้าเนาะ แล้วหลังจากตีข้าวแล้วเฮาก็สิได้ทำการเฮ็ดสวนพี่น้องเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้อิหยังก็แพงเนาะมันก็แบบ ถ้าเฮาอันปลูกผักปลูกอิหยังกินเองมันก็อาจสิลด
ลดต้นทุนลงมา
อันค่า แม่ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายลงมาแน่
ค่าใช้จ่ายลงมานี่
เนาะเฮาก็สิได้อัน อิหยังก็คุณสวน
สำหรับน้องโพสีก็เคยถ่ายคลิปกับเฮาในช่อง YouTube นะครับเนาะ อีกช่องหนึ่งของเฮาก็คือช่องหยังก็ สายลมทินชิโน Channel พี่น้องเฮามีสองช่อง เนาะสายลมทินชิโน Channel กับสายลมทินชิโน Family ช่องนี้เป็นอีกช่องหนึ่งพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดติดตามช่องสายลมทินชิโน Channel ของเฮาจะเห็นเพิ่นประจำนะเป็นนางเอกช่องให้ ส่วนช่องนี้ก็จะให้เริ่มมาเป็นนางเอกให้อีกแล้วนะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องโพสีลูกสาวหล่า แล้วก็ทีมงาน น้อง เจ๊น้อยเจ๊น้อยพี่น้องเนาะนี่ประมาณนี้ทุกคน เนาะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาหาเพิ่นอยู่ที่พี่ละ ไอ้จังหันเจ๊น้อยเนาะมีแต่คนแนมเพิ่นเอา FC หลายเลยมีคนแนมอายไปมาอายชอบนี่โอ้ได้เนาะ
เพราะกันแนวค่ะเร่งแนวจะพอบิดพอเงียบ
ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่เอาอย่างหลายเนาะนะคลิปสั้นๆเนาะก็เป็นคลิปที่เราเปิดมาตั้งแต่พุ่นละเราก็เดินทางมาเจอเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะสำหรับน้องโพสีลูกสละมีโอกาสนะ
บุญวาสนาบ่หลายพอบ่ได้เจอ
มี โอกาสหน้าที่ได้เจอกันอีกแต่ว่ามีบุญวาสนาพอ หรือว่ามีพรหมลิขิตจะนำเรามาเจอกันอีกหรือบ่นะ นี่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้จะมานี่โพสีฝากเนี่ยโพสีฝากอีกบ่ฝากช่องบ่
กะ ฝากช่องโพซีลูกสลาแหน่เด้อพี่น้อง แต่ก็เข้าไปช่วงนี้ก็อาจสิบ่ค่อยเห็นลงคลิปปานใดเนาะถ้าให้เวียกแล้วอิหยังจบเจือแล้วน้องโพซีอาจสิได้ลงคลิปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตาม ช่อง โพซีลูกสลาผ่านช่องของไอายไซลมเนาะ
แม่น สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องที่จบก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พวกเฮาเองสิขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย สบายดี